พญานาคมาเลย คนที่เกิดวันอังคาร ไพ่ดี ไพ่ดีอาจารย์จะบอก คนที่เกิดวันอังคารอาจารย์จะบอกว่าไพ่พญานาคขึ้นเป็นคนที่ มีบุญสัมพันธ์เกี่ยวกับพญานาคถ้าในช่วงนี้หรือหกเดือนแรกของปีนี้ อ่าขอโชคขอลาภหรือว่าขอคู่ขอคนอุปถัมภ์ จากองค์พ่อพญานาคได้เลยนะเพราะว่าจะได้คู่ตามที่หวังไว้แต่เวลาที่ขอพรเกี่ยวกับเรื่องคู่แนะนำว่าบอกให้ละเอียดบอกให้ชัดเจนอยากมีคนเปย์บอกให้มีคนเปย์ อยากได้ยังไงให้พูดอย่างนั้นพูดให้แม่นพูดให้ตรงพูดให้ชัดเจนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเวลาเราได้เราได้คนเดียวนะคะเออเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์ไพ่พญานาคขึ้นมีบุญสัมพันธ์ เออวันอังคารมีบุญสัมพันธ์เกี่ยวกับพญานาคนะคะเออลูกลูกหลานปู่นะคะแล้วจะบอกว่าวันอังคารนะคะไพ่สมบูรณ์ขึ้นหมายถึงว่าเทพีโชคจะพูดเลยนะเหมือนบัวที่พ้นน้ำแล้วชีวิตหลังจากนี้ผลิบานสะพรั่งเต็มที่ชีวิตหลังจากนี้เหมือนเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมเป็นคนเป็นคนดีเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมเป็นคนที่เพียบพร้อมแล้วเป็นคนที่รู้จักผิดชอบชั่วดีเป็นคนที่ผลิบานแล้วเป็นคนที่ชอบทำบุญด้วยรู้จักผิดชอบชั่วดีชั่วชั่วดีรู้จักอะไรควรไม่ควรนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตคนอังคารวันอังคารอาจารย์จะบอกเลยนะว่าไปได้ดีมากๆเลิศอะเออแต่ว่าวันอังคารเป็นคนที่ชัดเจนตัดคือตัดขาดคือขาดเลยนะเออเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเรื่องเข้ามาให้เราต้องตัดขาดเกี่ยวกับคนที่เกิดวันอังคารนะคะมันจะมีเรื่องเข้ามาที่เราต้องตัดสินใจแล้วการตัดสินใจของเราคือการตัดขาดเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะและวันอังคารไพ่พระแม่โพธิสัตว์กวนอิมขึ้นใครมีทุกข์อะไรอยู่มีปัญหาอะไรอยู่เรื่องหนี้สินอะไรอยู่หรือตอนนี้ทุกข์อะไรในใจอยู่อาจารย์แนะนำว่าให้ไปขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมนะคะเพราะว่าท่านจะปัดเป่าในสิ่งที่เราเจออยู่ในตอนนี้ให้คลี่คลายลงและดีขึ้นให้ขอพรกับท่านนิดนึงแล้วคนที่เกิดวันอังคารบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะจะบอกว่าวันอังคารให้ระวังเจอคนเสแสร้งเจอคนสวมหน้ากากเยอะหน่อยนิดนึงนะคะคนวันอังคารเหมือนเราแบบว่าเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างดีเลิศอาจารย์บอกเรานะเราจะเจอคนพวกนี้เพราะฉะนั้นรับมือให้ดีให้ระวังคนเสแสร้งบางครั้งเขาเสแสร้งใส่เราเราไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าเขาสวมหน้ากากมาวันจันทร์เอ้ยวันอังคารนะคะเออวันจันทร์อยู่นี่แหละอะ วันอังคารนะคะให้ระวังตัวนิดหนึ่งเออมาต่อไป การงานของคนที่เกิดวันอังคาร การงานอาจจะมีปัญหาแต่ว่าสามารถจัดการและผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเออไม่ไม่มีปัญหาอะไรที่เครียดหรือหนักใจวิตกกังวลขนาดนั้นนะคะเรื่องการงานยังมีหนทางที่ไปในทิศทางที่ดีได้อยู่อาจจะหนักอึ้งนิดนึงนะคะบางบางคนบางเรื่องนะคะกับบางเรื่องเพราะว่างานแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ทุกครั้งนะคะแล้วก็การเงินโชคลาภนะคะของคนที่เกิดวันอังคารการเงินโชคลาภอาจารย์จะบอกว่าคนวันอังคารไพ่อุปถัมภ์ขึ้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินใครมีหนี้สินมีโอกาสหมดหนี้หมดสินเพราะว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะการเงินไม่มีติดขัดไม่มีอุปสรรคเวลาที่ใกล้จะติดขัดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าจะผ่านไปได้ทุกครั้งมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักให้มันผ่านพ้นไปได้ในสิ่งที่เครียดในสิ่งที่เจออยู่นะคะแล้วก็อาจารย์จะบอกอีกอย่างนะว่าคนรอบข้างคนรอบตัวของคนที่เกิดวันอังคารคนรอบข้างคนรอบตัวคนที่เกิดวันอังคาร ให้ระวังนิดหนึ่งนะอาจจะเจอคนที่เข้ามายืมเงินเราอันนี้พูดเลยตรงๆเออให้ระวังคนยืมเงินนะคนวันอังคารนะถ้าไม่มีถ้าช่วยไม่ได้ไม่ต้องให้อาจารย์แนะนำเพราะว่าเขานานคืนนะคะเออห้ามห้ามหรือว่าเขามายืมเงินเราเป็นจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยไม่แนะนำอาจารย์ไม่แนะนำจริงๆคนรอบข้างคนรอบตัววันอังคารอาอาจจะแบบว่ามีอาจจะมีแบบว่าขอความช่วยเหลือจากเรานิดนึงนะคะแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านของคนที่เกิดวันอังคารอาจารย์จะบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านก็เป็นคนที่อุปถัมภ์นะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารได้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเลยนะไม่ว่าจะพระภูมิเจ้าที่พระที่อยู่บนหิ้งพระที่อยู่ในคอหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่อยู่ในบ้านของคนที่เกิดวันอังคารก็ตามนะคะคอยช่วยเหลือหนุนนำตัวเราเองและคนในบ้านได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้วันพระเนาะเออยังไงก็ ทุกวันพระก็ได้นะคะเอาเอาน้ำใส่ให้ท่านหรือว่าเอาดอกไม้พวงมาลัยมาไหว้ท่านเอาเอาตามที่เราสะดวกได้เลยนะคะ แล้วก็อาจารย์จะบอกว่าคนที่เกิดวันอังคารนะคะถ้ามีคู่แล้ว ถ้ามีคู่แล้วคนที่เกิดวันอังคาร คนวันอังคารถ้ามีคู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเออจะเจอคนที่ดีจะเจอคู่ที่แบบว่าเจอเจอคู่ที่ดีส่งเสริมดวงกันได้ดีคอยช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้ามีปัญหาก็มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็แก้ผ่านพ้นไปได้นะคะส่วนคนโสดอยู่อาจารย์จะบอกว่าจะเจอใครที่เข้ามาในชีวิตแล้วแบบจึ้งมากเลยนะจะเจอคนที่ดีเออเหมือนจะได้ในสิ่งที่หวังเลยอาจารย์ถึงบอกไงถ้าจะขอพรเรื่องคู่คู่ให้ไปขอกับปู่พญานาคเห็นไหมเนี่ยแล้วไพ่ไพ่คนโสดมันขึ้นว่าจะเจอคนที่ดีและถูกใจมากๆเหมือนเจอสิ่งที่มีค่าเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอาจารย์พูดเลยนะเออเพราะฉะนั้นเวลาขอคู่ขอให้ดีนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพสุขภาพยังคงแข็งแรงดีอยู่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรที่ร้ายแรงนะคะเป็นช่วงที่ไฟกำลังโชกโชนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็คือไฟไฟแรงนิดนึงนะคะยังไม่มีปัญหาอะไรยังฮึกเหิมอยู่นะคะแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพก็จะหายไวจะหายดีขึ้นเพราะว่าธาตุในตัวดีปรับธาตุได้ดีนะคะอืม อ่ะมาต่อไป คนที่เกิดวันอังคาร อาจารย์จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าแสงสว่าง เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารจะพูดเลยนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอยู่คุณจะเจอแสงสว่างเจอทางออกเจอสิ่งที่ปลดล็อกได้ หรือว่าอาจจะปิ๊งไอเดียเกิดความคิดอะไรที่มันแบบว่าเจอพลังงานดีๆเจออะไรดีๆเข้ามาเนี่ยคือมันขึ้นแสงสว่างอะทุกคนเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราแน่นอนเกี่ยวกับแสงสว่างอาจจะเจอทางหนทางที่ทำให้รวยหนทางที่แบบว่าทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวันอังคารก็เช่นกันไปขอพรนะคะในในนี้ขึ้นมาก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือมีพญานาคมีพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะเพราะฉะนั้นหกเดือนนี้นะถ้าจะมูกับใครก็แนะนำที่อาจารย์บอกไปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารมีเท่านี้เลยค่ะ